ไบรท์เปิดภาพสุดซึ้ง นาทีคุณแม่มนทิราได้เจอหน้าสรยุทธครั้งสุดท้าย แม้จะเศร้าทรมานแค่ไหน แต่สุดท้ายชีวิตก็ต้องผ่านไปให้ได้ เช่นเดียวกับผู้ประกาศข่าวคนดังแห่งรายการเรื่องเล่าเช้านี้ ไบรท์พิชญทัฬห์ จันทร์พุฒที่สูญเสียคุณแม่มนทิราจันทร์พุฒไปอย่างสงบ หลังเข้ารับการรักษาอาการป่วยด้วยโรคมะเร็ง งานนี้บรรดาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆต่างเดินทางไปฟังสวดอภิธรรม และให้กำลังใจผู้ประกาศสาวเป็นจำนวนมาก หนึ่งในนั้นที่ขาดไม่ได้เลยก็คือสรยุทธที่อยู่เคียงข้างสาวไบรท์มาตลอด ล่าสุดสาวไบรท์ก็ได้เปิดภาพสุดท้ายในวันที่พี่ยุทธเดินทางมาเยี่ยมคุณแม่ทันทีหลังก้าวขาพ้นเรือนจำ แม้กระทั่งวันสุดท้ายที่แม่จะไป พี่ยุทธก็ยังมาอยู่ข้างๆได้ทันเวลาโดยไบรท์ได้ระบุว่าขอบคุณพี่ยุทธมากๆนะคะสำหรับทุกอย่างพี่ยุทธเป็นเหมือนคนในครอบครัวและไบรท์เชื่อว่าแม่รอพี่ยุทธให้มาพบหน้ากันก่อนเป็นครั้งสุดท้ายเช้าออกจากเรือนจำบ่ายมาเยี่ยมแม่ทันทีวันสุดท้ายของแม่พี่ยุทธก็มาส่งทันเวลาช่วงวันงานพี่ยุทธก็มาหาแม่ทุกวันไบรท์ซาบซึ้งใจและอยากขอบคุณในน้ำใจของพี่ยุทธไม่รู้จะพูดคำไหนเลยจริงๆค่ะรักพี่ยุทธนะคะและไบรท์เชื่อว่าแม่ก็รู้สึกเช่นเดียวกันค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ